พายุกระแทกกระแทกเข้าเบ้าหน้าเต็มๆคืออะไร ไปโดนพายุที่ไหน พังเลย เมื่อวานนี้อยุธยา พายุ ฝนตกตั้งแต่ตีสามอ่ะ บ้านคุณตากับคุณยายอ่ะ อ่ะตรงนั้นรอบข้างเขาถมดินสูงตั้งหลายเมตรไง และทำให้บ้านแกกลายเป็นร่องน้ำ ถึงเวลาฝนตกตอนตีสามแล้วพอตอนเช้า ตาออกไปสูบน้ำยายอยู่กับหลานสามคนแล้วก็หมาตัวหนึ่ง เอาหมาแล้วก็มีลูกหมาด้วยแม่หมาเนี่ยมันรู้เลยวิ่งออกมาทัน นี่ ท่านผู้ชม ในเวลาต่อมาทุกคนปลอดภัยนะ นี่ผมโยงมาเรื่องอะไรเหรอตะกี้พูดเรื่องอะไร
น้า อยู่กันกี่คนครับ
ฮะ พี่พูดเรื่องอะไรไป
อยู่กันกี่คน แล้วออกมาได้ยังครับ
อ๋อพายุกระแทกกระแทก เฮ้ยไปทำงี้ไม่ได้เอาลง
ครับรอก่อนรอก่อนนะ
อ้าวใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง <laughs> อ้าวหลานรอดทุกคนรอดปลอดภัยครับทุกผู้ชม อ่าคุณไหมไม่ได้บวชแล้วเป็นอย่างนั้นแหละ อ่าเพราะปีที่แล้วเท่าไหร่ ไทยอ่ะ อ่าต้องนับหกหกด้วยจนสองอ่าหกห้าหกหกหกเจ็ดอ่าต้องหกหก หกเจ็ด หกแปดหกเก้าใช่ไหมหกห้า อ่าก็ประมาณนี้เฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ณวันนี้ยังไงก็ไม่ถึงแล้วอ่ะ ใช่ไหม อ่าคุณไหมไม่ได้บวชเหรอ เอาใจเย็นๆไม่แน่นะ รัฐบาลเขามีความมั่นใจอยู่ อ้าว รอสักครู่หนึ่ง ฝากถามคุณเผ่าภูมิหน่อยโทรศัพท์รุ่นเก่าลงโปรแกรมทางรัฐไม่ได้เลยไม่ได้ลงทะเบียนเสียสิทธิ์ไหมอ่าถ้าท่านไม่ใช้สมาร์ทโฟนท่านก็ได้สิทธิ์รอการตรวจสอบไง ไหนโอเค อาท่านผู้ชมงงโอเคอะไร เออใจเย็นข่าวเยอะมาก รอก่อนรอก่อนจะได้เริ่มทีเดียว อาเวียดนามเขาทำอ่ะ นี่เขาตั้งเป้าปีต่อไปเนี่ยหลังจากที่เขาปฏิรูปราชการ แปดเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะของประเทศไทยเนี่ยนี่ดีมากแล้วนะ สองจุดห้า เมื่อปีหกเจ็ด อ่ะถ้าเทียบกับหกหก สองจุดศูนย์ คือสิบปีที่ผ่านมาเฉลี่ยมันก็มีปัญหาจริงๆแล้วก็เลยล้าหลัง ขอใช้คำว่าล้าหลังนะไม่ใช่หลังท้าย หมายถึง จี ดี พี เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะก็เลยยกประเด็นที่เวียดนามเขาปฏิรูป ระบบราชการ ยุบหน่วยราชการ จัดกระทรวงทบวงกรมใหม่ยุบบางกระทรวงรวมกับบางกระทรวง เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ เพราะงบประมาณค่ารายจ่ายประจำปีของประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ย เฉพาะเงินเดือนข้าราชการเนี่ยปาเข้าไปเท่าไหร่รู้ไหม หลายแสนล้าน รู้สึกว่า หกเจ็ดแสนล้านเนี่ยท่านผู้ชม นี่เวียดนามเขาทำแบบนี้เขาทำได้ ลองบ้านเราทำเถอะแสดงความเห็นสักหน่อยน้อง อ่าทำเช้าปฏิวัติเย็น เชื่อพี่ไหม ฮะ
เชื่อค่ะ
ระบบราชการของประเทศนี้มีความแข็งแรงมากท่านผู้ชม เอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าทำเช้าเย็นๆก็รัฐประหารแล้ว ทำเช้าเนี่ยประมาณเย็นๆเพลงต้องมาแล้วเป็นพวกเพลงมาร์ชอ่ะ เป็นความเชื่อนะส่วนตัวท่านผู้ชมอย่าเชื่อผม แต่เขากล้า ลดราชการทีเดียวแสนกว่าคน
ใช่
แล้วปฏิรูปกระทรวงทบวงกรมเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ระบบราชการ นึกออกใช่ไหม
คือเขาเนี่ยจะยุบกระทรวงยุบหน่วยงานรัฐจะลดกำลังคนประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจะมีข้าราชการที่จะต้องถูกออกจากงานเนี่ยได้รับผลกระทบประมาณสักแสนคน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เป็นเงินชดเชยนะคะในแต่ละรูปแบบที่ข้าราชการโดนปลดไป
อืม
ห้ากระทรวงเป็นอย่างน้อยที่น่าจะต้องโดนยุบ
อืม
แล้วก็มีหน่วยงานรัฐอีกประมาณสี่แห่งแล้วก็มีสถานีโทรทัศน์ของรัฐอีกห้าช่อง
อืม
และอื่นๆอีกมากมาย
อืม
คือเรียกว่าเป็นการปรับโครงสร้างรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เวียดนามปฏิรูปเศรษฐกิจทศวรรษปี สองห้าสองศูนย์ นะคะ
แล้วยังไงน้องบอกต่อไปสิ
เขาบอกว่าบางกระทรวงเนี่ยจะถูกยุบแต่บางกระทรวงก็คือจะเอามาควบรวมกัน
อืม
อย่างเช่นกระทรวงการวางแผนและการลงทุนที่ทำหน้าที่อนุมัติโครงการลงทุนจากต่างประเทศ
อืม
จะเข้าไปรวมอยู่กับกระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคมก็จะไปควบรวมกับกระทรวงการก่อสร้าง
อืม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาก็จะควบรวมกับกระทรวงเกษตรไปเลยค่ะ
อืม นี่ยกเป็นตัวอย่างนะ
อืมคือทางเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม
ชื่อมิสเตอร์โตเลิมบอกว่ายังไง
บอกการปฏิรูประบบราชการนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของรัฐเท่านั้น
อืม
แต่มันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานด้วย
อืมนั่นไงท่านผู้ชม
อืม
<laughs> แล้วยังไงอีก
รัฐบาลเวียดนามบอกนะคะว่าการปฏิรูประบบราชการจะไม่ส่งผลกระทบต่อการอนุมัติโครงการต่างๆอย่างแน่นอนคือไม่ต้องกังวลการทำงานทุกอย่างเดินหน้าแม้จะมีความกังวลว่าเดี๋ยวปฏิรูปควบรวมเดี๋ยวยุบกระทรวงมันจะทำให้มีความล่าช้าในการบริหารประเทศรัฐบาลในระยะสั้นไหม
เขา
ยืนยันว่าไม่
ระบบราชการเนี่ยถ้าเรามีคนเยอะขั้นตอนมันก็เยอะน้อง
อ่ะจริงค่ะ
เอออย่าไปคิดว่าลดจำนวนคนจะทำให้มันช้ามันจะเร็ว
ค่ะ
ขั้นตอนเราเยอะ อ่ะโต๊ะที่หนึ่งไปโต๊ะที่สองไปโต๊ะที่สามไปโต๊ะที่สี่ไปโต๊ะที่ห้าไปโต๊ะที่หกไปโต๊ะที่เจ็ดโต๊ะที่แปดโต๊ะที่เก้าโต๊ะที่สิบอ่ะโต๊ะที่สิบเห็นว่ามีปัญหากลับมาเริ่มต้นโต๊ะที่หนึ่งโต๊ะที่สองโต๊ะที่สาม
ของเราอะนานมาก
เออ
แต่ละอย่าง
และเงินเดือนข้าราชการเนี่ยคือโครงสร้างเงินใหญ่ที่สุด ในเม็ดเงินงบประมาณ
อืม
ท่านผู้ชมนี่เขาบอกเลย
การปฏิรูประบบราชการของเวียดนามครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่รัฐบาลกำลังพยายามจะผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจให้เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือปีที่แล้วเวียดนามเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ
อ่าเขาบอกเดี๋ยวแปด
เขาต้องการเป้าที่ แปด และมุ่งหวังเลขสองหลักในปีต่อๆไป
เอา จี ดี พี มาเถอะ ประเทศที่เขาเป็นอันดับหนึ่งเรื่อง จี ดี พี เติบโตเขาทำแบบนี้ ท่านผู้ชม
ปีที่แล้วเวียดนามเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ปีนี้เขาคาดการณ์ หกจุดศูนย์
อ่าเขาไม่พอใจ
เขาไม่พอใจเขาอยากได้ แปด และปีต่อๆไปเขาจะเอาเลขสองหลักค่ะ
อ้าวนี่ท่านผู้ชม
ในขณะที่ประเทศไทย นี่ ค่ะ
อ้าว
<laughs> ค่ะ
หยิบเอามาท้าทายความคิดความเห็นกันสักหน่อยหรือยังไง ท่านผู้ชมอ่ะจริงๆนะ ถ้าลดเกี่ยวกับกำลังคน แม้กระทั่งกองทุนบางกองทุนนะ กองทุนสำนักงานบางกองทุนเนี่ยท่านผู้ชม ใช่ไหม
ค่ะ
เออ สามารถจะใช้เงินเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการกองทุนได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เออบางกองทุนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถและที่ผ่านมาบอกใช้ประหยัดเหมาะสมแล้ว สามเปอร์เซ็นต์
ใช้ไม่ถึง สิบ จริงๆเขาให้ใช้ได้ สิบ แต่เนี่ยใช้แค่ สาม
เออเห็นไหม
ค่ะค่ะ
เออ ยกเป็นตัวอย่างใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชมพูดก็พูดเถอะน้องเตือนพี่เดี๋ยวเผลอไผท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เข้าสายจะได้ถาม เกษตรกร ยังไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ที่ท่านบอกว่ามี สิบสอง ล้านคนน่ะ
ฮะ ประกันสังคมเนี่ย คืออาจจะมีลูกจ้างภาคการเกษตรเนี่ยพี่ว่ามี สมัครใจเข้าได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันจะถึงสิบสองล้านคนเหรอที่ต้องการปฏิทินน่ะ
เนี่ย คือ ท่านบอกว่างบประมาณจัดทำปฏิ
เอ้า ใจใจใจลืมเลยรู้ว่ากองทุนอะไร
<laughs> โอ้จัดทำปฏิทินรู้เลย
เออ อุ้ยตายเออเออเออเดี๋ยวมีโอกาสถาม